Yes. Kick off. Kick off. Sunday.
วัน2วันเนี่ย ผมว่าเหมาะเลยนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะเดินทางไปเที่ยวลาวนั่นเองนะครับ สายการบินไทยนะครับ จากกรุงเทพไปลงที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ บินไม่นานครับประมาณสัก 55 นาทีเนาะ
Then
คนไทยนะครับไม่ต้องขอวีซ่านะครับ แต่เดวิดต้องขอวีซ่านะครับ ก็คือจ่ายไป 50 ดอลลาร์ US นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผ่านตมรับกระเป๋าแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเดวิดได้จองเป็น transfer เนาะหรือว่ารถรับส่งจากสนามบินไปที่โรงแรมนะครับ ทุกวันนี้ครับที่ลาวเขานิยมใช้รถ EV กันนะครับ
Is mixed.
ข่อยเว้าลาวได้นิดหน่อยข่อยเว้าลาว is mean I can speak Lao a little bit. ก่อนมาเที่ยวลาวสัก 3-4 วันนะครับ แนะนำให้สั่งซิมนะครับออนไลน์เนาะสแกน QR ได้เลยนะ ตัวซิมเนี่ยก็สามารถแชร์ Wi-Fi ได้นะครับ ทั่วทั้งประเทศลาวนะครับ แล้วก็ที่นี่มี 5G ด้วยนะ ก็ราคาเริ่มต้นแค่100กว่าบาทนะ เดวิดก็พามาทัวร์ห้องนะครับ ชื่อว่าโรงแรมคราวพลาซ่าเวียงจันทน์นั่นเองนะครับ เราพักที่ชั้น 9 ห้องพักก็เป็นสไตล์สตูดิโอนะครับ ที่มองไปเห็นวิวเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นโรงแรม Holiday Inn ที่สร้างพร้อมกัน ลาวนะครับเรามาเที่ยวบ่อยแล้วนะครับ ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะ แต่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเดวิดก็ไม่เคยมา และอีกวันหนึ่งนะครับผมก็มากินข้าวเนาะก็ห้องของเราเนี่ยก็จะรวมอาหารเช้าด้วยครับ มีอาหารทุกอย่าง มีอาหารไทย มีอาหารลาวนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารฝรั่งนะครับ ผมก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวมานะครับ เดวิดก็กินอาหารแบบสไตล์ฝรั่งเลย แล้วก็เดวิดอยากลองกินครัวซองนะ อาหารหลากหลายครับ พนักงานบริการดี มาเที่ยวลาวแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราก็จะทัวร์ที่เมืองของเวียงจันทน์นะครับ ครั้งเนี้ยผมไปศึกษามานะว่าที่เนี่ยการเดินทางเที่ยวนะครับ ต้องจองแอปนะครับ รถตุกๆเนาะผ่านแอปชื่อว่าก๊อกก๊อก Move นะครับ ตัวแอปเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะครับ เที่ยวลาวเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยวันสองวันเนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะครับ คล้ายๆกับ Grab บ้านเรานะครับ ก็สามารถจ่ายผ่าน QR code ได้นะ แล้วก็จ่ายเป็นเงินลาวได้ด้วยครับ และที่สำคัญเนี่ยสามารถธนาคารของไทยเนี่ยพวกกสิกรก็จ่ายได้นะครับ นี่เลยนะครับเราก็มาเที่ยวที่ประตูชัยนะครับ เป็นครั้งแรกของผมที่มาที่นี่เนาะเดินผ่านไปนะครับ ก็ผ่านๆเรียกว่าอาหารข้างทางนะครับของลาวเนาะรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆของประเทศไทยเลยนะครับ มีลูกชิ้นทอดด้วย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อากาศประมาณสัก 20 กว่าองศานะครับ แดดสดใส
First time here for me.
วันที่เราไปนะครับก็คือนักท่องเที่ยวก็คือยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าประตูชัยเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็คือสามารถซื้อตั๋ว ไปข้างบนได้นะครับ ก็คือจ่าย 30,000 กีบนะครับ คนไทยและต่างชาตินะครับ ก็คือราคาเท่ากัน 30,000 กีบนะครับ คนลาวจ่าย 5,000 กีบ ทุกสถานที่ในลาวนะครับ ก็จ่ายประมาณนี้เนาะ เรียกว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ ประตูชัยเนี่ยก็คือแบบสร้างคล้ายๆกันกับที่ฝรั่งเศสนะครับ อย่างที่หลายคนรู้นะว่าลาวเนี่ยเคยเป็น เมืองขึ้นนะครับของฝรั่งเศสแต่ก่อนเนาะจากประวัตินะครับ
Tourist. Yes. Take off. Take off. Sunny.
What's called ผาข้าวหลาม That's what they say. Okay, anyway. ตอนเย็นนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือมากินอาหารที่โรงแรมนั่นเองนะครับ ก็สั่งเป็นเซตเนาะเป็นแบบน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีผักต้มมีหมู มีไส้อั่ว มีไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีต้มแซ่บต้มที่เป็นต้มเนื้อวัวนะครับ ก็รสชาติก็คืออร่อยจัดจ้านนะครับ แล้วก็เดวิดก็สั่งอีกอย่างหนึ่งมาก็คือเป็นพวกปลาผัดเผ็ด กินคู่กันไอ้ที่ข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้อั่ว ของลาว อร่อยมากๆครับ
Why you look at me like that? You say I'm full? Yeah.
I think so.
Yes, actually I'm full, yeah.
There's nothing left much.
Not much.
But it's very tasty.
Yeah.
และเป็นอีกวันหนึ่งของเรานะครับที่มาเที่ยวต่อนะ เราก็มาที่พระธาตุหลวงนะครับ ก็จ่ายไปอีกแล้วคนละ 30,000 กีบนะครับ ก็วันนี้ก็ไปทั้งหมด 2 ที่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันนั้นดีกว่า
Very old temple. This is what the Lao money looks like, look.
แล้วก็เราก็มาที่วัดศรีสะเกษนะครับ เดวิดก็อยากให้ดูว่าเงินลาวเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มี 50,000 กีบ แล้วก็เมื่อกี้ 10,000 กีบหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ก็เดวิดชอบถ่ายรูปนะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ สวยครับที่นี่ และนี่ครับก็คือตามที่ผมบอกไปว่าการเดินทางในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยต้องใช้แอปนะครับก๊อกก๊อก Move นั่นเองเนาะ จ่ายก็ประมาณสัก 2-3 โลประมาณสัก 30,000 กีบนะครับ หรือว่า 25,000 กีบประมาณนั้นนะครับ นั่งประมาณสัก 10 นาทีเนาะ แนะนำเลยครับ ถ้าใครมาเที่ยวลาวแอปเนี้ย ก๊อกก๊อก Move สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผ่าน Google Play นะครับ App Store ก็ได้ ลาวนะครับก็คือช่วงนี้ก็คือแบบตึกค่อนข้างเยอะนะครับ ตึกใหม่ๆเนี่ยเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมอามารีนะครับที่เรานั่งรถตุ๊กๆผ่านนั่นเองนะครับ ที่จริงว่าจะจองพักที่นี่นะ แต่ เดวิดได้จองตรงของคราวพลาซ่านะครับ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่นะครับ มากินอาหารค่ำนะครับ เป็น beer garden ของโรงแรมนั่นเองนะครับ ที่นี่ก็จะมีนักร้องนะครับ แล้วก็ ร้องสดเนาะส่วนมากเพลงที่เขาร้องกันเนี่ยจะเพลงไทยค่อนข้างเยอะนะครับ คืนนี้ผมก็กินเป็น ตำนะครับตำลาวเนาะกินกับแคบหมูนะครับ แล้วก็สั่งเป็นคอหมูย่างมากินแบบคู่กับข้าวสวยหนึ่งจานนะ คืนนี้คือผมแบบกินง่ายๆเลยนะครับ ส่วนเดวิดเนี่ยก็เป็น เบอร์เกอร์นั่นเองนะครับ เบอร์เกอร์เนื้อเนาะผมก็บอกว่าฉันอยากลองกินเฟรนช์ฟรายเธอดูนิดนึงนะ บอกว่ากรอบมากอร่อย โอเคครับ นั่นแหละก็มาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์2วันนะ ก็ชอบนะครับ ขอบคุณมากเลยที่แวะมาชมคลิปของเราทั้งสองคนนะ บ๊ายบายครับ